สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับของนักกีฬาไทยนะครับที่ลงเล่นไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่น หรือลีกเกาหลีนะครับวันนี้เกอร์มาสรุปหลังเกมให้นะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วแต่ละทีมที่มีนักกีฬาไทยลงแข่งเนี่ยชนะได้หรือไม่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหมีบิ๊กแมตช์หลายคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็น NEC เจอกับโทเลนะครับรวมถึงที่เพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยครับ IBK เจอกับฮุนไดครับวันนี้เกอร์สรุปครบถ้วนกระบวนความอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเราไปเริ่มกันที่ลีกญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับวันนี้ก็มีนักกีฬาไทยลงแข่งเนี่ยหลายคู่เลยนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับนั่นก็คือคุโรเบะของหนูบีมนะครับวันนี้ก็สามารถเอาชนะอารันมาเล่ไปได้3-2 เซตนะครับวันนี้ยอมรับกันตรงๆว่าแอดเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเขาเรียกว่าไม่ได้ดูเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยแอดขึ้นไลฟ์สดของ NEC แล้วนะครับก็อาจจะแวบดูคุโรเบะบ้างนะครับแต่ว่าผลงานที่ออกมานะครับเป็นคุโรเบะชนะไป 3-2 นะครับ25-19 25-18 25-19 25-16 และ 15-11 นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่โอเคยอดเยี่ยมในระดับหนึ่งของคุโรเบะเลยนะครับสามารถเอาชนะไปได้ถึงแม้ว่าจะหืดจับเล็กๆก็ตามนะครับจากผลที่ออกมาเนาะนี่ครับเราไปดูคู่ NEC Red Rocket กันสักนิดนึงครับเจอกับโทเลครับเกมนี้ต้องบอกว่า NEC Red Rocket เนี่ยครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อนๆเอาชนะไปได้ 25-10 25-16 25-20 ครับยังคงต้องพูดเหมือนเดิมครับว่า NEC Red Rocket ความหลากหลายเนี่ยจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับจังหวะการโจมตีโคกะอยู่แดนบนเพียวอยู่แดนหลังนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเล่นสอดรับกันได้ดีมากโคกะตีเพียวรับนะครับจังหวะที่เพียวขึ้นมาข้างบนนะครับเพียวตีโคกะรับนะครับแล้วก็มีบราดันดูช่วยสนับสนุนในการโจมตีด้วยนะครับแล้วก็มียามาดะคิโนเอะเข้ามาอีกโอ้โหต้องบอกเลยว่า NEC Red Rocket ครบเครื่องมากๆนะครับ3เซตเนี่ยเหนือกว่าโทเลในระดับหนึ่งเลยครับเพื่อนๆคือวิธีการเล่นสไตล์การเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ NEC Red Rocket นะครับเจาะลึกผลงานของหนูเพียวสักนิดนึงครับต้องบอกว่าเพียวเนี่ยก็ยังคงเป็นคนสำคัญของ NEC นะครับจังหวะการเล่นเกมรับจังหวะการขึ้นตีนะครับยังคงยอดเยี่ยมและวันนี้ครับการโจมตีต้องบอกว่าดุดันมากๆครับสำหรับหนูเพียวนะครับขึ้นตีทีไรเนี่ยโอ้โหแทบที่จะเป็นแต้มเลยนะครับต้องบอกว่าเพียวเนี่ยสามารถที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับ NEC แล้วก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งของ NEC ได้เลยครับแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้สภาพจิตใจของทีม NEC เนี่ยมาดีมากๆครับหลังจากที่ได้แชมป์เนาะชิงถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิไปนะครับทำให้ตอนนี้กำลังใจดีวิธีการเล่นดีตัวผู้เล่นดีครับทำให้โทเล ต้านลำบากจริงๆนะครับส่วนน้องไก่วันนี้ครับผลงานก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ยอดเยี่ยมในระดับหนึ่งนะครับเกมบล็อกการโจมตีก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งตามสไตล์น้องไก่นะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าเล่นในวีลีกของญี่ปุ่นได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับน้องไก่วิมลรัตน์นะครับสรุปง่ายๆครับวันนี้ NEC เอาชนะไปได้ 3-0 นะครับผลงานเพียวเนี่ยยอดเยี่ยมผลงานน้องไก่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับที่เราไปดูคู่ฮิตาชิกับ PFU Blue Cat กันสักนิดนึงครับอันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆว่าคู่นี้แอดไม่ได้ดูแต่ว่าติดตามผลอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าแอดเนี่ยบรรยายคู่ฮุนไดกับ IBK อยู่นะครับซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยครับเป็น PFU เอาชนะไปได้ 25-19 25-18 และ 25-22 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะของ PFU Blue Cat ทีมของ 4T นะครับซึ่งอันนี้ก็ โอเคกีฬามีแพ้มีชนะก็ว่ากันไปนะครับลีกญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตารางคะแนนของลีกญี่ปุ่นกันสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะก้าวไปในลีกของเกาหลีใต้นะครับตารางคะแนนณตอนนี้นะครับอันดับ1ยังคงเป็น JT Marvelous นะครับก็ชนะไป11นัดนะครับรองลงมาเป็นฮิซามิสึสปริงนะครับชนะไป9อันดับ3เป็น NEC นะครับชนะไป8รองลงมาเป็นไซตามะเป็น Toyota Auto Body เป็น Denso เป็นโทเลฮิตาชิ PFU คุโรเบะขยับขึ้นมาที่10นะครับแล้วก็โอกายาม่าซีเกาครับอยู่อันดับ11และอารันมาเล่ครับอยู่อันดับที่12นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับตารางคะแนนของวอลเลย์บอลวีลีกของญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าขับเคี่ยวกันมันนะครับโอ๊คเชื่อว่า NEC เนี่ยไปได้ถึงลุ้นแชมป์เลยนะโอ๊คว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวีลีกของญี่ปุ่นนะฮะนี่ครับเราไปดูโคเวอร์วีลีกกันสักนิดนึงครับเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยครับโอ้โหแล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าบีบหัวใจเหลือเกินครับสนุกจริงๆนะครับเกมนี้นะครับ IBK ครับสามารถเอาชนะฮุนไดไปได้3-2 เซตเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นการวัดกันของโค้ชทั้ง2คนเลยนะครับระหว่างโค้ช IBK กับทางด้านโค้ชฮุนไดนะครับคือวัดกึ่นกันจริงๆครับเซตแรกครับต้องยอมรับด้วยว่า IBK ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไป 25-17 อันเนี้ยต้องบอกเลยว่า IBK ดูดีกว่าทุกกระบวนท่าเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอลแรกการโจมตีทุกสิ่งทุกอย่างครับในเซตแรก IBK ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเพื่อนๆและเซตที่2ก็ยังเหมือนเดิมครับเป็น IBK ก็ยังทำได้ยอดเยี่ยมกว่านะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการโจมตีเขาภาษากายถือว่า IBK ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็ชนะไปได้ 25-16 ซึ่งถ้าดูจากคะแนนเนี่ยไม่ได้ต่างจากเซตแรกเลยครับ IBK เล่นไปตามทรง แต่เป็นฮุนไดเองครับที่อาจจะดูเหนื่อยๆไปนะครับด้วยที่ว่าคิมดาอินอาจจะยังไม่หายดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงแรกๆลงมาเนี่ยก็ยังต้องใส่แมสลงมาเล่นอยู่เลยนะครับอาจจะทำให้ทีมฮุนไดเนี่ยดูตื้อๆตันๆไปนะครับใน2เซตแรกก็แพ้ไปแบบที่ว่าสู้ไม่ได้นะอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับส่วนเซตที่3ก็แหมฮุนได comeback มาแบบสุดคึกคักเลยครับโดยเฉพาะน้อง2เนี่ยครับโอ้โหตีได้แต่ละลูกเนี่ยพาทีมคึกคักจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ฮุนไดพลิกกลับมาชนะได้นะครับ 25-20 นะครับ IBK บอลแรกเริ่มเป๋แล้วในเซตนี้นะเซตที่ 3 IBK บอลแรกเริ่มเป๋แล้วนะครับส่วนเซตที่ 4 อันนี้วัดกันมันมากครับเพราะว่าเกมมันสูสีกันมากๆนะครับฮุนไดกับ IBK แต่สุดท้ายครับด้วยความที่ฮุนไดอกว่าน่าจะนิ่งกว่านะครับในเซตที่ 4 ทำให้ปาดไปได้นะครับใน 25-23 ฮุนไดกลับมา 2-2 ครับโอ้โหซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอ๊กบรรยายอยู่แล้วเพื่อนๆที่ดูกันเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่าเกมมันจะออกไปฝั่งไหนอ่ะเรารู้เลยว่าเราไม่สามารถที่จะคาดการเกมออกมาได้ครับแต่พอเซตที่ 5 ครับอันนี้ต้องยอมรับพ่อใหญ่คิมครับแก้เกมมาดีจริงๆครับแก้เกมมาดีจริงๆนะครับ IBK ก็พลิกกลับมาชนะฮุนไดไปได้ 15-5 ซึ่งเซตเนี้ยค่อนข้างที่จะขาดพอสมควรและฮุนไดเองก็ดูจะผิดฝาผิดฟอร์มไปในเซตที่ 5 นะครับจบเกมนะครับบิ๊กแมตช์ของประเทศไทยเนี่ยที่นักกีฬาเจอกันแล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ของเกาหลีด้วยเนี่ยไปด้วยที่ IBK ชนะ 3-2 เซตครับถือว่า IBK ในเลกนี้นะครับพวกเขาแพ้ฮึงกุกแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ 3-2 เซตด้วยโอกาสชนะก็มีเหมือนกันนะครับทำให้ต้องบอกได้เลยว่าผลงานของ IBK ดีมากๆครับในเลกนี้นะทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับส่วนฮุนไดครับอันนี้แอบน่าเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าชนะ IBK วันนี้พวกเขาจะชนะ 10 นัดติดครับแต่สุดท้ายทำไม่ได้นะครับหยุดแค่ชนะ 9 นัดติดเท่านั้นเองนะครับเจาะลึกในรายละเอียดผลงานของนักกีฬาไทยกันสักนิดนึงครับกัปตันผู้วันนี้โอ้โหเหมือนไล่ลำอยู่ในสนามเพื่อนๆจังหวะการจ่ายไหลหลังจังหวะการเลือกเล่นนี่ต้องบอกเลยว่าเนียนกริบครับอาจจะมีบางจังหวะที่อาจจะถูกเปลี่ยนไปพักบ้างนะครับแต่ว่าพอลงมาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้กัปตันผู้ไล่ลำบนพื้นสนามได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับส่วนทั้งสองของเราครับหน้าที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับในการเล่นเกมรับนะครับวันนี้มีจังหวะถูกเปลี่ยนตัวออกไปบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแต่โอ๊คมองว่าฟอร์มของทั้งสองก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่โอเคอยู่เลยครับในการเล่นเกมรับในการเล่นเกมรุกยังคงมีมาตรฐานที่ดีอยู่เพียงแต่ว่าวันนี้ IBK มาดีจริงๆครับมาดีจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับสรุปตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับใน Cover V League เกาหลีนะครับตอนนี้ตารางคะแนนเนี่ยฮุนไดยังคงเป็นที่1นะเพื่อนนะถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ฮึงกุ๊กจะชนะนะฮุนไดก็ยังคงเป็นที่1อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้แต้มห่างจากฮึงกุ๊ก5แต้มนะครับฮึงกุ๊กพรุ่งนี้เต็มที่ได้3ยังไงก็ไล่ไม่ทันนะครับฮุนไดยังคงเป็นที่1อยู่นะครับก็ตามมาด้วยฮึงกุ๊กต่อมานะครับ36แต้มเจียคาเทคครับ31นะครับ IBK ไล่มาแล้วนะครับ28นะครับเลสปาร์ค24 ไฮพาส16 AI Paper 7นะครับก็ถือว่า ดูเดือดเลือดพล่านเลยครับสำหรับการแย่งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ของโคเวอร์วีลีกเกาหลีนะครับวันนี้ก็ดูเด็ดเผ็ดมันครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มกันเหลือเกินวันนี้ก็ยอดเยี่ยมครับสำหรับทางด้านของ IBK นะส่วนฮุนไดโอ๊กมองว่าก็เป็นแค่เกมเกมนึงอะที่อาจจะแพ้ไปนะครับแต่ว่าแพ้ 3-2 โอ๊กว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นเกมที่ฮุนไดก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่า IBK วันนี้มาดีจริงๆนะครับส่วนพ่อใหญ่คิมวันนี้ครับแม่ยิ้มแป้นเลยนะจบเกมนะแต่ตอนหลังเซต4เดี๋ยวมีตึงๆนะตอนที่โดนฮุนไดตีเสมอมาเนี่ยแต่พอเซต5ชนะแล้วยิ้มแป้นเลยครับ <laughs> และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับเรามาเชียร์นักกีฬาไทยกันต่อนะครับต้องบอกเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยในโคเวอร์วีลีกเนี่ยไม่มีนะครับลีกเกาหลีใต้ไม่มีแต่ว่าลีกญี่ปุ่นนะครับพรุ่งนี้มีเพียวนะครับแข่งเวลาบ่ายโมงนะครับมีบีมมี เที่ยงครึ่งแล้วก็น้องไก่นะครับ 10:05 น.แล้วก็แนนนะครับ 10 โมงตรงตามตารางที่โอขึ้นให้เลยเนาะแล้วก็เกือบลืมเลยครับแหมคู่บุ๋มบิ๋มครับฮิเมจินะครับเอาชนะไปได้ 3-0 เซตสบายๆเลยนะครับสำหรับบุ๋มบิ๋มของเราเนาะและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนนะครับเพื่อนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ